Mirage Active คันนี้แต่งเต็มมากเลยมีทั้งชุดแต่งล้อแม็กแล้วก็เบาะหนังไปดูกันว่าคันนี้ดาวอยู่ที่เท่าไหร่ อันดับแรกก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะคะที่พลาดไม่ได้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า เลือกลายได้แล้วก็มีที่ครอบล้อสีแดงสีน้ำเงินหรือว่าสีเหลืองลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านข้างเนาะ คันนี้สีเทานะคะถ้าเป็นสีขาวจะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทเนาะแล้วก็ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังสี วายแดง หล่อไหม หล่อไม่หล่อหล่อ <laughs> แล้วก็ไฟสองเท้าให้ด้วยนะคะสีน้ำเงินเลือกสีได้เลยน้ำเงินขาวชมพู แต่น้ำเงินสวยสุดแอบกระซิบมาว่าน้ำเงินสวยสุด ในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์สองจุดให้ด้วย คันนี้น้ำแถมเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะเวลาที่ลูกค้าจะเข้าเกียร์ อาร์ นะคะมันจะได้เจออ่าโชว์ตรงหน้ากล้องเนาะ เอาละค่ะคันนี้อยากทราบไหมว่าโปรโมชั่นดาวเท่าไหร่คันนี้ดาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทแถมทั้งชุดแต่งล้อแม็กแล้วก็เบาะหนังนะคะเบาะหนังเลือกสีได้เลยแล้วก็ล้อแม็กก็เลือกลายได้เลยนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย กว่าบาทนิดๆเนาะสนใจโทรหาน้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก เก้า หก สอง สี่ สอง นะคะหรือจะเข้ามาหาน้ำได้ที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดนะคะ